สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทาง Channel Thep เก้าหนึ่งหนึ่ง Tech and Lifestyle นะครับ Channel ที่มาคุยเรื่องการกินท่องเที่ยวการช้อปปิ้งนะครับ รวมถึงผลิตภัณฑ์ Apple แล้วก็อุปกรณ์เสริมครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจในขณะปัจจุบันนะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจในขณะปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ ใครๆก็กำลังสนใจนะครับ การมาของ Samsung S ยี่สิบสี่ Ultra นั่นเองนะครับ เท่ากับว่าวันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมา unboxing S ยี่สิบสี่ Ultra ให้ชมกันนะครับ ตามไปดูกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะแกะกล่องกันนะครับ เราก็มาเปรียบเทียบกับ เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับ ตัวนี้ เท่าที่ที่ผมเอามานะครับ ก็เป็นสีเอ่อ titanium grey นะครับ หรือสี เขาบอกเป็นสีเทาแล้วกันนะครับ เราก็โอเค อ่ะ สีเทาก็คือสีเทา แต่ตัวนี้ก็เป็น เอส ยี่สิบสาม Ultra ที่เป็นสีพิเศษนะครับ ฉะนั้นที่หน้ากล่องเนี่ยก็จะมีที่หน้ากล่องนะครับ ก็จะมีสีพิเศษ แต่เรา คือถ้าเราเลือกสีอะไรสีหนึ่งเนี่ย ก็จะได้กล่องนี้มานะครับ ที่ผมเอามาเนี่ยคือเป็นสีแดงนะครับ คราวนี้ตัวเอ่อ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยเขาก็มีตัวที่เป็นสีพิเศษนะครับ แต่มันรอนานมากครับ ไม่อยากจะรอนะครับ ก็เอาสีที่มันแบบว่า เอ่อ ดูเป็น natural ที่สุดก็น่าจะเป็นสี titanium grey นะครับ ซึ่งไปเปรียบเทียบกับ iPhone เป็นแบบ natural titanium นะครับ โอเคนะครับ คุยมานานแล้วก็เปรียบเทียบกล่องกันก่อนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็ตรงหน้ากล่องก็เขียน เอส ยี่สิบสาม Ultra เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ แล้วกล่องก็เป็นสีดำครับ เรียกได้ว่า ถ้าปิดตรงนี้ไปไม่รู้เลยนะครับว่า อันไหนเป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ย เพราะว่า หน้าตาโทรศัพท์ก็ที่หน้ากล่องก็เหมือนกันครับ คราวนี้มาดูด้านข้างกล่องนะครับ ก็จะเป็นอักษร เอ่อ ปั๊มลงไปนะครับ เอส ยี่สิบสาม Ultra เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ด้านล่าง ด้านข้างอีกข้างนึงครับ ก็เขียนว่า Samsung นะครับ แล้วก็ ส่วนส่วนของสติกเกอร์บอกรายละเอียด ด้านหลังนะครับ โอเค เรียกว่า หยิบกล่องผิดก็ได้นะครับ ถ้าไม่ทันระวัง อ่ะ เรามาดู ในกล่องของ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เลยนะครับ ที่เยอรมันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ เป็นวันแรกที่ทาง Samsung ได้เอาเครื่องออกมา แจกจำหน่ายให้กับลูกค้านะครับ ที่จองล่วงหน้านะครับ อันนี้ผมก็ทำสัญญาไว้กับบริษัท Vodafone นะครับ ประเทศเยอรมนีก็เลย สั่งล่วงหน้าแล้วก็ได้เครื่องวันนี้เลยนะครับ โอเคครับ มาเปิดเครื่องดูกัน นี่ครับสี natural เอ่อ สี titanium grey นะครับ ในกล่องก็จะมีแค่นี้นะครับ มีอะไรในกล่องอีกเลย น่าจะมีสายชาร์จให้นะครับ แล้วก็มีเข็ม นี่นะครับ คู่มือ เนี่ยสายชาร์จเป็น ยู เอส บี C to C นะครับ แล้วก็ เข็มนะครับสำหรับ แกะซิมนะครับ นี่นะครับ เมื่อดูในกล่องนะครับ ก็ดูที่ตัวเครื่องครับ นี่คือด้าน ข้างทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ส่วนของหน้าจอแล้วก็ด้านขวา แล้วก็มีปุ่มเพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นปากกา S Pen นะครับ ที่จะขาดไปไม่ได้ นี่ครับ แล้วก็ ช่องชาร์จนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ซิมการ์ดนะครับ ส่วนด้านบน นี่นะครับก็เป็น น่าเป็นช่องไมโครโฟนนะครับ ตำแหน่งของกล้องก็เหมือน เอส ยี่สิบสาม มาเปรียบเทียบ เอส ยี่สิบสาม เลยนะครับ จะได้รู้ว่ามันเหมือนหรือต่างกันขนาดไหน นี่ครับในส่วน เอส ยี่สิบสาม ที่อย่างที่บอกผมใช้สีแดงนะครับ กล้องนะครับก็เรียกว่า ตำแหน่งเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครติดตามรายละเอียดก็จะทราบว่าเดิมเนี่ย เอส ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม เนี่ยสามารถซูมได้ถึง สิบ เท่า Optical เลยนะครับ แล้วก็แต่ตัว เอส ยี่สิบสาม เนี่ย เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยจะเป็นแค่ซูม Optical ห้า เท่าเท่านั้นเองนะครับ ด้านข้างนะครับ คราวนี้ในส่วนของหน้าจอเนี่ยตัว เอส ยี่สิบสาม เนี่ยครับเขาก็จะมีความ เอ่อ เรียกว่าเป็น curve โค้งขึ้นมานะครับ แต่ส่วนของ ยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะแบนราบไปเลยนะครับ ทำเป็นเหมือน iPhone ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนด้านล่างนะครับ ส่วนของ S Pen ความแตกต่างก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ให้ดูกันเองนะครับ โอเค เมื่อเปรียบเทียบกับ เอส ยี่สิบสาม ไปแล้วนะครับ ก็ คราวนี้อยากจะรู้ว่าไอ้ Natural Grey นะครับ Natural Titanium กับเอ่อ titanium Grey ของ Samsung กับ iPhone เนี่ย สีเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันนะครับ ของ iPhone เนี่ยก็จะออก ไปทางเงินเงินหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นของ Samsung เนี่ย มันก็จะออกเป็นทองทองเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาออกไปที่แสงธรรมชาตินะครับ เพื่อเปรียบเทียบดูอีกทีนะครับ ว่ามันต่างกันยังไง เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับก็จะเอา เอส ยี่สิบสาม เนี่ยมาลองถ่ายรูปแล้วก็เปรียบเทียบกับ เอส ยี่สิบสี่ นะครับเพื่อจะดูว่า มันมีความเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันต่างกันยังไงนะครับรูปถ่ายซึ่งผมดูในรีวิวของ ช่องใหญ่ๆนะครับก็จะเห็นว่า เออเห็นเขาบ่นว่า เอส ยี่สิบสาม ถ่ายรูป ดีกว่า เอส ยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าเป็นแบบทั่วๆไปนะครับยกเว้นในส่วนของวิดีโอนะครับที่ เอส ยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าซูมไกลๆเนี่ยจะกินขาดเลยเวลาเราถ้าเราไปถ่ายเออในคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังช่วงนี้ไม่ไม่น่าจะมีคอนเสิร์ตอะไรนะครับก็ถ้ามีคอนเสิร์ตดีๆนะครับก็จะเอาไปถ่ายให้ชมกันดูนะครับว่า เอส ยี่สิบสาม กับ เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยในคอนเสิร์ตนะครับ ส่วนในหมวดในหมวดของวิดีโอเนี่ยมันต่างกันยังไง ก็ มาถึงตรงนี้นะครับขอบคุณที่ติดตาม คลิปจนมาถึงจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไป สวัสดีครับ